ถ่ายรูปหน่อย ไปไหน มันย้อนแสง
แม่เฮ้ยยูทูบเบอร์มาแล้ว ยูทูบเบอร์มาแล้ว
อ๋อลิงเหรอเฮ้ยเหี้ยลิงจะปั้มมัน
เนี่ยมันคือปลาตะเพียน ปลาตะเพียนหรือปลานิลวะปลาตะเพียน เนี่ยปลาตะเพียน ตอนนี้เราก็อยู่หมู่บ้านบอกบ่อเกลือแล้วนะครับ
นี่
ครับ จะมาซื้อเกลือกัน
เรามากินเกลือพี่
เฮ้ย
ใช่ครับ จะมาซื้อเกลือให้พี่หม่อน
พี่ คัดแลนดิพูดแบบคัดแลนดิคัดแลนคัดแลน
นะครับผม อ่ามันไม่ได้วะ
วันนี้เราอยู่วันนี้เราอยู่ที่ที่บ่อเกลือนะครับ เดี๋ยวเราก็เป็นครั้งแรกไม่เคยไม่เคยมาเลยนะครับ พี่พี่จองเป็นยังไงบ้างครับ พี่จอง อันนี้อันนี้ก็คือบ่อต้ม
บ่อเกลือบ่อต้มเกลือ
เกลือ เกลือนะครับ <laughs> มาดูครับ ไม่ค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้
ช่วยอะไร
อ่านว่าอ่านว่าเกลือ ล้างผักผลไม้นะครับ <laughs> อันนี้
อันเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ คือสบู่เกลือนะครับ
เก่งว่าหอมว่าหอมอ่ะ
หอมมากเลยนะครับ
บีบีเอาไหมสักครับ
เอ้าพี่พี่คัดแลนคัดแลนคัดแลนตอนนี้เป็นคัดแลนอยู่
ฮะ อันแรกคืออะไร
ทำอะไรวะพี่ นึกว่าถ่าย เอ็ม วี ยืนแล้วเท่ใช่ ฮัลโหล เป็นไรพี่ หนาวอะไรวะ แม่ก็เห็นหนาวเลย